Mayj style สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวเมืองอุบล พาไปวัด พาไปสวน พาไปชมวัฒนธรรมของอุบลกันจ้า ขณะนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ กำลังรอขึ้นเครื่องค่ะ ที่ข้างๆไม่มีใครเลย เรานั่งคนเดียว แอบเหงานิดหน่อย แต่ก็เป็นส่วนตัวดีค่ะ
调直座椅靠背，将车关板拉开。谢。
ใกล้ถึงอุบลแล้วค่ะ เมย์เข้าพักที่โรงแรมเดอะ พราวด์ค่ะ ราคาไม่แรงนะ แบงค์พันมีทอน พนักงานเขาน่ารัก ต้อนรับดีมากๆเลย ของเรามีอาหารเช้าด้วยนะคะ ไป เราไปที่ห้องกัน เราได้ห้องเบอร์ 306 ไปดูกันว่าห้องเราจะเป็นยังไงค่ะ แทนแทน เราจองเป็นเตียง king size นะคะ เพราะว่าไม่ชอบเตียงเดี่ยว มันเหมือนมีใครมานอนข้างๆก็ไม่รู้ แล้วก็มีมุมกระจกให้ด้วย มีสำหรับทำงาน มีทีวี มีตู้เย็น ปกติทั่วไปละค่ะ เราแอบไม่ชอบตรงม่านนิดนึง มันไม่มีม่านกรองแสงอะ มันเป็นม่านเดี่ยวทึบอันเดียวเลย คือตอนกลางวันเธอจะไม่สามารถเปิดม่านได้ เพราะว่าฝั่งข้างๆเขาจะมองเห็นเราทันที อ่ะ ห้องก็ประมาณนี้เนาะ ห้องน้ำก็ถือว่าสะดวกสบาย ใช้งานง่าย แต่ตอนอาบน้ำก็กระเด็นกระดอย เลอะเทอะอยู่พอสมควร เช็คอินเสร็จ ที่แรกที่เราจะไปคือคาเฟ่ลักษณ์6ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ชิลๆนะ มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดหน่อยอะ เป็นอะไรที่น่ารักอยู่นะ
One, two, here we go.
อันนี้จะเป็นบรรยากาศฝั่งเคาน์เตอร์ จะนั่งเคาน์เตอร์ก็ได้นะ แต่เราอะไม่นั่งข้างใน เราขอไปนั่งข้างนอก เพราะว่าเราอยากแบบชิลๆ อยู่ข้างในแอร์เย็น <laughs> เราเลือกนั่งมุมนี้ เราว่ามันชิลดี แต่สั่งอาหารมากินยากมาก ไม่เป็นไร เลือกแล้วก็ต้องนั่งกินให้ได้ค่ะ สั่งคั่วกลิ้งแล้วก็เค้ก แล้วก็มอคค่าเย็น เค้กเขาอร่อยดีนะ มันไม่หวานมาก แล้วก็มอคค่าเราสั่งเอาไม่หวาน ถือว่าดีว่าผ่านอะ แล้วก็คั่วกลิ้งก็อร่อย เราจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่ว่ามันเป็นชีสเค้กด้วย โอเค กินเสร็จแล้วก็ไปที่ต่อไปกันเลย วัดหนองบัว เขากำลังเตรียมจัดงานกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแห่เทียนพรรษาในวันที่ 20 21 นี่แหละ ซึ่งน่าเสียดายที่เราไม่ได้มาทุกคน มันน่าเศร้าใจไม่เป็นไร เรามาก่อนละกันเนาะ ทำบุญก่อน ไหว้ก่อน ได้บุญก่อน ขอพรปู่ย่ากันค่ะ แดดร้อนมากๆ แผดเผาฉันจนไหม้อยู่ละ หรือว่าที่จริงแล้วมันร้อนเพราะว่าฉันเข้าวัด <laughs> เข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะ
ไหว้พระที่วัดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะ เดินทางไปที่สวนสาธารณะ หนองบัวนะคะ เดินไปจากที่นี่ไม่ไกลมากแค่3 นาทีเองค่ะ เว้ยมันเป็นทางเขาบ่ล่ะนี่ คือเป็นจั่งซี้ทางลัดบ่ หาทางบ่พ้อ ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่า น่าจะเป็นทางลัดหรือเปล่าเรามาตาม Google Map นะคะ คาดว่าน่าจะเข้าได้แหละเนาะ มันไม่ได้มีอะไรกั้น <sighs> สวนสาธารณะหนองบัว ในช่วงเวลาใกล้จะ4 โมง แดดก็ ยังร้อนๆอยู่นะ
บรรยากาศมันดีนะทุกคน พอเริ่มค่ำมันก็เริ่มไม่มีแดดละ แต่ก็ร้อนอ่ะ อีสานเรามันร้อนอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกเธอจะไม่ได้สัมผัสกับความเย็น ลมก็คือลมแดดอะทุกคน <laughs> ที่ต่อไปเรานั่งแก๊ปไปที่ ทุ่งศรีเมือง เขากำลังเตรียมงานที่จะจัดในวันที่ 13 ถึงวันที่ 21 นี้ เราก็เลยถือโอกาสไปดูแสงสีแล้วก็ไปดูไฟ คือเราไปวันที่ 12 ทุกคนเขายังไม่ได้เปิดงานอะไรเลย เหมือนแค่เตรียมงานเฉยๆ ใจจริงอ่ะเราอยากจะอยู่ดูงานแห่เทียนนะ แต่ด้วยเหตุผลส่วนตัวมีธุระมากมายมันเป็นไปไม่ได้ ก็ ดูแค่นี้ละกันเนาะ ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้คือช่วงเย็นๆประมาณ 6 โมงได้แล้วมั้งคะ แสงไฟอาจจะยังไม่ชัดเนาะ แต่บรรยากาศก็ได้อยู่นะ
พิธีเปิดงาน วิจิตรห้าท่าขึ้นในวันที่ 13 ถึง 21 กรกฎาคมนะครับ
เรากำลังจะเดินไปอีกฝั่งของวัดอะไรนะ เราไม่ได้หาข้อมูลมาขอโทษทุกคน เราจะเดินไปหาอะไรกิน เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะมันมีของกินเยอะมากๆ วัดนี้ก็สวยนะ วัดอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาข้อมูลแล้วแปะให้ในคอมเมนต์นะ ตรงฝั่งข้างๆกันเขาก็ มีงานแล้วก็ มีอาหารของกินแล้วก็เครื่องเล่นด้วยแหละ ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะกินอะไร น่ากินไปหมดเลย แต่ว่าตอนที่เราไปอ่ะ คือเรามีนัดจะกินข้าวเย็นกับเพื่อนต่อใช่ปะ เราก็เลยยังไม่ค่อยกล้ากินอะไร เพราะว่ากลัวอิ่มก่อน ก็เลยดื่มแค่น้ำมะพร้าวไป1แก้ว
นั่งดีพี่น้องนั่งดีไปแล้วโชว์แล้ว เปิดเพลงหรือเปล่า เปิดเพลงไหม
เพื่อนเลิกงานละได้เวลาไปหม่ำข้าวกันค่ะ เรามาที่ร้าน Tree Cafe ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำมูล จริงๆอ่ะถ้ามาตอนเย็นอ่ะคือวิวดีมากเลย แต่ว่าเพื่อนสาวเราเลิกงานดึกจ้า ก็ มาค่ำๆเขามีดนตรีสด แล้วอาหารเขาที่สั่งมาคืออร่อยทุกอย่างเลยแก มันดีนะ มันไม่แย่ มันอร่อยอ่ะ วัดมหาวนาราม มันดึกแล้วเข้าไปไหว้ไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ละกัน สวยเหมือนกันนะ พอเขามีไฟเนาะ ข้ามมาเช้าอีกวัน อันนี้คืออาหารเช้าที่โรงแรม วันนี้เช็คเอาท์แล้วนะ มาใหม่อีกรอบที่วัดมหาวนาราม มาไหว้ตอนเช้า วัดสวยมากๆ เป็นวัดประจำ จังหวัดของ Ubonratchathani นะคะ สวยมาก แล้วข้างในคือ ว้าวสุดๆ มันสวยมากๆเลย เราชอบตรงไฟเขามากๆเลยอะค่ะ แล้วในภายในคือมันมีความเย็นสบาย เหมาะที่จะนั่งสมาธิมากเลยทุกคน แต่ว่าเนาะเรามากับแม่ แม่รีบ กลับเถอะ <laughs> เราขอจบ EP นี้ ไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ